รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีความสามารถในการสร้างหนี้อย่างเก่งกาจหาตัวจับได้ยาก แต่ไร้ซึ่งความสามารถในการหารายได้สิ้นดี
ผมถามว่าวันนี้หนี้สาธารณะมันเพิ่มขึ้นเนี่ยผมใช้หนี้จำนำข้าวเท่าไหร่อยู่ในยอดนี้นะครับที่ว่าผมยอดสูงเนี่ยยืนยันนะครับวันนี้ก็มันยังไม่มีในเรื่องของการทุจริตอะไรต่างเกิดขึ้นในรัฐบาลผมนะผมย้ำนะครับในรัฐบาลผม
ทำไมสาธารณสุขทำไมแพทย์และพยาบาลทำไมเวชภัณฑ์และวัคซีนของประชาชนถึงถูกตัดมากกว่างบความมั่นคงทางกายภาพ
ก็เห็นกันอยู่ว่าประชาชนขาดวัคซีนขาดเตียงขาดยาขาดเครื่องช่วยหายใจไม่ได้ขาดกระสุนปืนใหญ่ไม่ได้ขาดรถถังไม่ได้ขาดรถยานเกราะไม่ซื้ออาวุธกันสักปีนี้จะชักดิ้นชักงอตายหรือไง
กระทรวงกลาโหมไปหนักตรงไหนครับท่านประธานนะหนักตรงบุคลากรนี่เฉพาะนายพลประเทศไทยนะมันเยอะนะฮะตกลงมันเปลืองหรือไม่เปลือง
งบบุคลากรเราก็พยายามจะลดอยู่แต่ท่านต้องนึกถึงเขาบ้างนะครับเขาราชการมากี่ปีแล้วมันลดวันนี้จะเขาไปไหน
มันลดวันนี้จะเขาไปไหน
รวมๆแล้วนะครับก็น่าจะสรุปได้นะฮะว่าปัญหาใหญ่ในวิกฤตเนี่ยก็คือตู่อยากเป็นนายกซึ่งนายกแปลว่าผู้บริหารประเทศแต่ตู่เนี่ยบริหารไม่เป็นตู่ก็เลยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยตัวอย่างล่าสุดอ่ะก็เรื่องที่กทมจะคลายล็อกดาวน์เพราะมึงบอกเองว่าให้ท้องถิ่นตัดสินใจแต่พอจะทำจริงๆอัศวินบอกว่าอ่ะปลดล็อกเย็นมาอ้าวสบคบอกไม่ให้ปลดล็อกมึงกระโดดออกมาเบรกอีกว่ากูใหญ่สุดนะกูเป็นสบคกูอยากใหญ่อย่าข้ามกู <laughs> แต่มึงไม่อยากรับผิดชอบอ่ะแล้วมึงก็มาบอกว่าน้อยใจ มองออกนอกกระจกนั่งถูกระจกไปวันๆ
นั่งถูกระจกไปวันๆ ก็เพราะตู่เนี่ยไม่ใช่ผู้บริหารตู่เป็นทหารในประเทศที่ไม่ต้องมีทหารก็ได้ตู่เป็นเผด็จการเฉยๆจากยุคสงครามเย็นซึ่งจากประวัติศาสตร์ไทยหลังจากยุคสงครามเย็นเนี่ยฝ่ายอำนาจนิยมในประเทศนี้แม่งไม่เคยต้องให้เผด็จการเป็นผู้บริหารยาวนานขนาดนี้มาก่อนเมื่อบวกกับโรคระบาดที่ทำให้ประเทศชิบหายแบบ4 คูณ 100ความชอบธรรมแม่งหมดแบบ high speed มากมีแต่สลิ่มใจแข็งสมองไม่ค่อยตึบเท่านั้นแหละครับที่ยังเชียร์ได้อยู่เนี่ย